สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
เอาสองมือจ้า
สบายดีป้าลุง
<laughs> ว่าสิเฮ็ดมือหนึ่งคือแม่ แม่ละมือหนึ่งแม่จับกล้อง ตอนนี้เฮากำลังเมือบ้านเนาะ เฮาสิไปไสลูก
ไปบ้านคือกัน
ไปจอบแม่อำมาลาเนาะ
แม่อำมาลาโดนรถชน
แม่นแล้ว เมือเบิ่งเพิ่นสิยังจื่อเฮาอยู่บ่ จักว่าลืมแล้วบ่จักพี่น้อง มื้อวานนี่มันบ่าวต้นมาจนมืด บ่มีรถเมือก็เลยบ่ได้เมือ มื้อนี้ก็เลยพากันเมือนำกันเนาะ ทางนี้ก็จักว่าดีก็บ่จัก ว่าเขาเฮ็ดขึ้นเนาะ เขียน เอ้ย อากาศมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอ้าว อันที่เห็นใส่เสื้อแขนยาวสองโตนี่ก็คือมันแหมเด้อทุกคน ถ้าบ่ใส่แล้วมันแหมแบบ แหมแบบคือผิวไหม้หั้นนะ เฮาใส่แล้วเหงื่อออกมันก็มีแฮง มันก็เย็นแน่ หน้านี่บ่ได้ใส่หมวกนี่ก็แหมแหมแบบอายแดด ไปเมือเบิ่งกัน เขาเจ้าสิอยู่เฮือนอยู่บ่เด้ มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่
ในร่างกายนะ
นี่ลาวบ่จื่อเฮาซ้ำเด้อพี่น้อง ลาวว่ามึงเป็นไผลาว
บ่จื่อตั้งแต่เหตุการณ์มันบ่จื่อนี่ เฮา
และเหตุ
บ่จื่อมื้อนี้
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ก่อนเกิดเรื่องนะ เจ้าจื่ออยู่ แบบอันแต่ปกติไปขายข้าวโพด
มาถามกันอยู่ มาย้อนเบิ่งคลิปอันบักหมี มาถ่ายยายรวยไห้แล้วก็หัว หัวยายรวยไห้นะ อีอำมาลา ว่าอีอำมาลาตาย มันสิตายย้อนหมอโคตรกูนี่ ยายรวยว่า
แต่อันตอนบ่ทันเกิดนะ ตอนนั้นไปขายข้าวโพดยังจื่ออยู่
ไปส่งข้าวโพดนะ รอบที่สี่บะ แบบรอบสุดท้าย
อย่าติ้งลูกล่ะ
ไปส่งตามออเดอร์เบิดแล้ว แล้วรอบสุดท้ายว่าจะไปขายบ้านสงตูน
ขายอยู่
ออกมาบ่ทันได้วิดบ้านครับตายเลย
ขายอยู่ยังจื่อเนาะ ขายแต่บ่ความจำเสื่อมเลย <laughs> คือในหนังนะ มื้อนี้เพิ่นก็จื่อแน่แหละเด้อทุกคน
จื่อแน่ยังบวมยังเจ็บอยู่ แขนฉัน
มัน
แผลเขา 7 มื้อ เอาครบ 7 มื้อไปตาย
อันทางหลังหูจ้ะ มันไปกระทบกันเลยนะ กับหน้ารถเขาบ่จัก
หาเข็มกันนี่กัน
คันอัน
อยู่ที่นี่ก็แพงเต็ม
คันลงใส่ทางน่ะมันสิบ่นั่นบ่มันก็มีหมากหินมีหยังแหละ
จังมันต่ำนะจังพอใจจังวะ
เฮาย้านอันแบบ ตึกใส่กับหน้ารถน่ะ
ต่ำข้างหน้าเพิ่นว่าคืออันนี้รถหักเบิด ทะเบียนรถคือหักค่ะ
ย้านเจ้าอยากไปทางพุ่นเลยหั้นเดะ
มันดีดแล้วเนาะใจมันต่ำแล้วมันดีดขางใส่
ใครอยู่หาว่าเจ้ายังโพ่งออกคันแม่น
จักไปพ่งได้จังหวัดตาย
เจ้าบ่โพ่งออกนะรถน่ะมันสิอันนั้นแล้วเจ้าสิเข้าพื้นรถ
อยู่ในนี้
จังหวัดตายโคโลด
อยู่ในนี้แสดงว่ารถมันตามหวังเนาะ
ไปตื่นตอนไหนเนาะ
แสดงว่านั่งออกไปหน่อยหนึ่งแล้วนั่งพุ่งคืนมา
คนน่ะง่ายกับมารถมันอยู่กลางทางสุด
อ่า
มันตามขึ้นมาเลยพอดีง่ายก็ตก
นั่งก็สิพุ่งไปทางหน้าผู้ใดท่านว่าออกไปสวนกันก็ได้นั่งก็สิพุ่งไปทางหน้าพูดอันนี้มันยังพอดีกับประตูแสดงว่านั่งโง่ขึ้นไปหาเขาแล้ว
แบบพอดีมันโง่ พอดีมันโง่แล้วนะมันตับมานะ แต่ว่าตีนมันใส่ประตูเขา
แต่ว่ารถจักรมันอยู่กลางทาง
ไปตั้งข้างเขาบ่
ตามทางหน้า
แว่นแล้วต่ำหัวกะโหลกแค่นี้นะ
ตั้งข้างหน้าเขาบ่
แว่นรถเขานะมันหมุน
หน้ารถเขาเลยบ่
หนากับหนาขางแว่นเลย
หน้าก็บ่ได้หนาเต็มๆหน้าขาง
หน้าข้างๆหน่อยเนาะ
แบบเธอเลี้ยวไปจังซี่แล้วเข้ากันก็แว่นเขาโลดสิแมน
มันหักลบแล้วมันจะมาบ่วีด
รถมันสิเลยก็บ่เลย
มัน
รถแล้วทาง
เนาะ
หักลบ
มามันละปีน
มันบ่หักลบ
คันเลยกับ
เธอละไงป้า
เต็มๆ
โบวิดคือ
ง่างไง
เลยสิเข้า
เก่า
พักกระตู่เขาโลดนั่นนะ
เครื่องกลางโลด
พอดีขาดครึ่งคอยว่า
อืม
มันเขาเต็ม
บ่ได้ค่ะ แว่นรถเขาดิ
ทางข้างรถนางงอนเลย
เลขรถบักอ้อยเลขหยังชัว
แว่นรถมันพอดีหมุนมันทางใส่หัวเธอ
ไปรถนะ
อืม
แล้วรถมันก็ทางเขารถมันน่ะเด้มันก็หมุนดันรถแล้วมันก็ตะโลดพังไปผู้คนแล้วมันปีนออกแต่รถ
เลขรถบักอ้อยเลขหยัง 78บ่
ยังว่า 606เอียง
นั่นแหละเขาว่าคันเขา ว่าเขาหักลบแล้วแต่มันบ่วีดลบไปเด้แต่นางไปถือกันนะพอดีเลย
036 บ่จัก 306 มันบ่ คือจังว่า
ถ้าแม่นบ้านถ้าแม่นเขาบ่ห้าห้านี่แสดงว่ามันสิเข้าเครื่องกลางนี่ มันสิเข้ากลางตัวรถเลย
68บ่เลขบักอ้อยนั่นเลขรถมัน
รถแล้วสิเบียดนางซะ
68หยัง
เลขทะเบียนรถเลขท้ายมันนะ
036 คือหยังวะ
ว่ามันบ่เชื่อเท่านี้
ถามหาอีหยังซั่นน่ะ
ทะเบียนรถมันยังเชื่อ
เอาง่ายๆคือยมทูตนะ
มันหมู่บอกมันบ่เชื่อ
ยมทูตนะแบบว่าอยู่นำติดตามมันนางตลอดยมทูตนะ
3676นี่แหละคือจังวะ อยู่แถวๆนี้แหละมั้ง
โหดโพทางไหนกระแสไปกับบริวารได้ อ๋อ
เอออันนั่นเสียงมาจอกหั้นเดะซะ มา
วันได้ยินนะเขาอยู่
คืนมันขึ้นบ่เฮือนเสาห้องพุ่น
คือนี่บ่ได้ยิน
ขึ้นฮอดเฮือนไม่เท่าเคี้ยวคืนมาเจาะ
อืม
เบิ่งพี่น้อง แม่ปิ้งมานั่งกาจีแวบแวบแวบ ตั้งแต่เที่ยงพู้นนะคะเบิ่งแล้วเบิ่งปากนางนะคะ
อืม
นะ
เดี๋ยวนางไปผ่าสมองพี่น้อง ให้มันดีขึ้น
เปลี่ยนสมองให้เลาซะ
มันบ่มีดอกคำว่าดีสำหรับฉันนะคะ นรกเขายังบ่รับป่านนี้นะคะ
เราจะจบ
เพราะมันสัวโพดน่าหรือจังใด ฮะ
รถมัน
<laughs>
แต่เราก็ไม่รับคนดีนะคะเออ
แล้วฮักไปคือ น้องวันสายยางคือดีขึ้น
และเลยลงแลนไปกายไปบ้าน
แม่บอกพี่น้องโลกไม่รับ
หานะแห้งหน้าบะ
บ่ได้ใช้หยังเลย
คนดีนะคะ
ซิวมันคือลงสัน
เฮาบ่ได้ใช้เฮ็ดบ่ได้ทาครีมอิหยัง
เอามาลากกันอยู่นั่นนี่
กินเบิดกินอยู่สานั้นยังกินอยู่
นั่นแล้ว บัวสมอน
บ่ได้กินหรอก
บัวสมอนน่ะดึงไป ดึงรถไปได้แล้วลงมาแล้ว
เราเคยเห็นแต่ในหนัง
เพิ่นว่าหมอสุกเพิ่นเข้า
เขากดเครื่องคอมแล้วมันก็งูบนเขา
เห็นยังอ่ะ นี่เห็นบ่
เขาไปส่องหี
เขาสิเปลี่ยนสมองจ้า
มีแต่เคเข้าอย่างนั้น
แม่นก็เห็นแค่นี้เพราะว่ามีแต่หัวเข้าไป
เออมันก็เข้าคอยไปคาหัวเจ้าท่าน
ก็เป็นตาย่านอะไรได้กระดาษเฮาปกติเฮายังขืนย่านเลย
แต่เบิ่งในหันนะมันสิแบบพอให้มันเป็นจริงๆเนาะเพราะเฮามาเบิ่งในกระดาษแล้วมันอันนั้น
วางเวง วางเวงเข้าไปในห้องนะแอร์ก็เย็น เย็นนะจังหวะนั่งเวียนเวียนหัวนะนั่งให้กับตื่ม
อืม
มันจะขาดเขาได้กลิ่นแอร์มันแห้ง
อืม
อืม
กินยังกินยา แป๊บเดียวปึ๊บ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 เขาเจ้าไหวดิ
ติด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 
ที่ว่าเลือดนางออกซัมพ่อหมอเวียดมันจังแหลนมาเบิ่งอีกทีหนึ่งมันมาปืดหัวเบิ่งหัวนาง
อืม
แล้วมันก็บอกภาษาเวียดนั่นแหล้ว
อืม
นางบอกว่าเจ็บว่าซั่น จะก็ถามอิหยังนางนางตอบเลยว่าเจ็บ มันก็มาแหลนปืดเบิ่งหัวปืด
ศิรักษาเอาเลยนั่นก็บอกนะยังส่งไปโรงพยาบาลอัน
เบิดเลย หมอเขาเจ้าน่ะสิทำงานร่วมกัน
อืม
เนาะ
ประมาณว่า
มองอะไรเป็นพวกเอ็กพวกยังเรามันแบบไหนทำงาน
อืม แม่น
เอาเขาเฮ็ดบ่อนสแกนให้
ร่วมกัน
แล้วก็ไปส่งเขาไปรักษาอยู่โรงหมอ
คล้ายๆแบบว่าเขาเจ้าทำงานร่วมกันหั้นเด้
อืม
แบบว่าคันเคสแบบนี้นะส่งมาพี่
อืม
จะต้องส่งมานี่
อืม
เพราะว่าทางโรงหมอใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็ทันสมัยแล้วเด้
อืม
เนาะก็มีบางเคสที่แบบเออเอาได้เอาบ่ได้เขาก็สิบอกเนาะว่าส่งไปหันไปนี่เออก็สิหัน
อืม แม่น คันหนักๆเขาเจ้าก็ตามส่งมุก
อืม
แม่นแหละ
แต่ว่า FC หลายคนก็แนะนำไปมุกคันมันหนักนะเขาอัน หมอทางลาวส่งไปเองพี่น้องเอ๋ย
อืม
เอาบ่ได้เนาะ
อืม
คือแม่ยายอ้อยนั่นเด้
เขาเจ้านำส่งเลย
เอาเราไปกวดเลยซะเป็นแนวใด
อืม
ผลบ่ทันได้ออก
เออไปกวดเนาะแล้วก็ไปรอผลอีก
เราพ้นที่จะเอ๊ะ
อืม
ไปกวดนะคือเราเอาเนื้อออกไปกวดหรือไปเอ็กซเรย์เด้อนะ
จัง
บ่รู้
บ่มีไผไปเท่ากับบ่ฮู้
แม่
เอ็กซเรย์ซื่อๆบ่
แต่ว่าแม่ลิงมันก็ถ่ายคลิปลงคักอยู่ได้ก็เป็นเฮานะบ่
อิหยัง มันสอด
แล้ว
ได้นะ
บ่ในนี้แล้วนะ
เอา
มันสอดบ่ในนี้
อืม
เราจะมาถึงแขวเนาะถึงกระทบกับแขวอันลิ้นนั่น
อืม
มันตำ
นี่ลิ้นข้างทางนี้กับปากเลย
ของตำรถเขาบักแห้งผมเนี่ย
โอ้มันก็สิสารพัดและแว่นรถก็จนมันคูออกเบิดแต่ของซุมเฮาหมุนใส่แดนแว่นรถจักรเลย มันปิ่นกับหน้ากับหลังจนมันสิออกแล้ว
เราบ่กินนะจ๊ะใบบัวบกเราบอกเราบ่ได้ซ้ำใน
นางสิกินแต่ผู้ชาย จำขึ้นใจตอนนั้นนะสมองบ่เคยลืม ขนาดสมองตายไป3มื้อ
นอนรับหันมายังคุยตั้งเกเร มันบักห่านะเจ็บสิตายกะยังคุยตับบักผ้ากันนะกะ
คุยเขามีปัญหา
คนเขาบ่ได้ปล่อยน้ำลายมือหรือเปล่า
คุยเขา
จาก
อ่า
บ่เบิ่งภาพก็จะคล้องใส่อันใช้เรื่องจริงจังอะนะ ดึงอยู่
งามหญิงงามแม่เธอน่ะ เฮ้อล้มตัวเองกัน
นอนพักผ่อน <coughs> ตื่นมาจักว่าลืมเบิดบ่จัก <coughs> ฮ้อน มันเป็นอ้าวๆแบบคือฝนสิตกสงสัยฝนสิมาอีหลีมื้ออื่น
คนที่อยู่ในสมองจะลืมให้มันเบิด
ฮะ มันลืมเบิดก็ซ้ำเกิดใหม่แต่วะ ในเรื่องปีแล้วปีกายยังนี่ลืมเบิดบ่ ระวังผิดมาตกซะเด้อ ค่ำแดดอ่อนจักหน่อยจั่งสิเมือพี่น้อง ถ้าให้อรุณหักมะข้าวโพดให้ก่อน เอาเมือต้มกินแซ่บๆ
หยวน ไปหักคะน้ามาผัด มาผัดใส่กุนเชียง หุงข้าวผัดกุนเชียง
แล้วมันคือป่า โอ้ยไปตะแก่แม่มัน
นี่ล่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ ติดตามเลาเบิ่งไปเนาะว่าเลาสิเป็นแนวใด เขาเจ้าว่ามื้อคืนนี่ตลกแรงว่าซั้นแบบ เลาบ่จื่ออิหยัง แต่มื้อคืนนี้แต่กี้เราก็คิดว่าสิมาอยู่เนาะ คันบ่าวต้นมาแต่วันแต่บ่าวต้นมาก็จน เกือบ7 โมงบ่ เกือบ1 ทุ่มเนาะ คันสิมามันผัดไกลเดะ เพื่อเมือมันดึก เลยบ่ได้มา มามื้อนี้
คือมันก็เริ่มเที่ยงคืนแล้ว
เขาอันเจสีบ่าวเอื้อมาเบิดบ่
แม่
หึ อิหยังลูก ไปโลดไปย่างไปไป ย่างไปโลดคันบ่เห็นก็มาเด้อ ระวังหมาเด้อ ต่อไปก็บ่รู้ว่าเลาสิเป็นแนวใด <laughs> หรือว่าเลาสิเป็นแบบอาการหลงๆลืมๆแนวนี้เนาะ แต่แบบ เขาเอายามาให้กินอยู่
ยาหยัง
ยากินเขาเอาให้กินอยู่
บ่เขามีแต่เอาเขาแต่ในน้ำเกลือนะ
มีแต่ใส่ยาเลย โอเคจ้ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้ว สบายดีจ้า